สวัสดีครับ นี่คือหินเจียที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าแจ้งว่า หัวเกียร์ร้อนนะครับ ผมก็เลยบอกว่ารื้อหัวเกียร์ดูเลยลูกค้า แล้วก็ดูจระบีด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ลูกค้ารื้อแล้วก็ดูนะครับ พบน็อตอยู่ในห้องเฟืองนะครับ ก็น็อตตัวเมียตามนี้นะครับ แล้วก็ลูกค้าอันนี้ลูกค้าเช็ดจระบีออกแล้วนะครับ ผมก็เลยบอกว่าเขาน่าจะประกอบผิดนะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าซื้อมือสองมานะครับหินเจีย ก็ดูแล้วน็อตทุ่นก็ยังอยู่ครบนะครับ ผมก็เลยบอกว่าให้อัดจระบีไปลูกค้าบอกไม่มีจระบีนะครับ ก็เดี๋ยวส่งมาให้ผมเช็ค ผมก็รื้อเช็คนะครับ ตีราคาไป160 บาทนะครับ ค่าแรงขอ ก็คือทุกอย่างที่เสียผมจะเปลี่ยนให้หมดเลย แต่ว่าอันนี้คือค่าแรงนะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนอะไรออกค่าอะไรเอง แต่ผมจะสามารถเปลี่ยนให้ลูกค้าได้หมดเลย คือในราคาค่าแรงนะครับ เบื้องต้นรื้อมาแล้วนะครับ มีการประกอบเหมือนถนัดมือซ้ายนะครับ สวิตช์อยู่ใต้ล่างนะครับ ก็หนืดจริงนะครับ หนืดจริง เครื่องนี้ต้องแยกเป็น2อาการก่อนนะครับ อาการที่1คือหัวเกียร์ร้อนนะครับ ลูกค้าก็รื้อแล้วนะครับ ต่อมาลูกค้าประกอบนะครับ ลูกค้าประกอบ ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวในคลิปก็มีนะครับ เบื้องต้นเปิดเครื่องไม่ติดนะครับอันนี้เดี๋ยวเราแก้ไขให้เลยนะครับ ก็คือในรายการ ค่าแรงนั้นอ่ะ ผมก็ทำให้ทุกอย่างอ่ะ เก็บทรงเก็บสาย ก็อันนี้ทุ่นใช้ได้นะครับ ทุ่นใช้ได้ ก็อันนี้เราเช็คสวิตช์กันนะครับ สวิตช์หน้า contact ที่1ใช้ได้นะครับ ต่อมาหน้า contact ที่2นะครับ ใช้ได้นะครับ นี่ครับ เอ้ย เมื่อกี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาเช็ค ขดลวดนะครับ ขดลวดที่1ใช้ได้นะครับ ขดลวดที่2ใช้ได้นะครับ ก็สรุปคร่าวๆตามนี้นะครับ ก็คือสายขาดในนะครับ เดี๋ยว เราวัดสายและสายไม่ขึ้นนะครับ สายขาดในเมื่อกี้ผมอาจจะพลาดผิดไปนะครับ ก็เดี๋ยวดูลูกค้าเก็บสายมาประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการเก็บสายไฟให้ใหม่นะครับ ให้มันอยู่ร่องที่ควรจะอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าโค้งไปโค้งมาอย่างนี้นะครับ มันหนึ่งเลยไม่สวยงามด้วยแหละ มันก็ไม่ควรด้วยแหละ อะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเก็บให้นะครับ สายถ่านมีการบัดกรีมานะครับถ่านเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ คือเราจะเอาอะไรลูกค้าเนี่ยแหละ ก็ใช้ไปเลยเพราะมันใช้ได้นะครับนี่คร่าวๆที่เขาทำมานะครับ ต่อมานะครับ เป็นการที่เราเก็บสายแล้วนะครับ ก็อยู่ในร่องที่มันควรอยู่นะครับ โค้งไปตรงนู้นตรงนี้ทีนะครับ ก็เก็บมั่วๆนะครับ เก็บมั่วๆไป ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รูปก็ประมาณนี้นะครับ ดูดีๆมันเหมือนอาจจะมั่วนะครับ แต่มันไม่มั่วนะครับ มันควรจะอยู่นะครับ สายควรจะโค้งล็อกตรงนี้เหน็บตรงนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ ผมได้ตัดสายออกไปหน่อยนึงแล้ว ก็อันนี้สายใช้ได้แล้ว นี่ครับ เส้นสีขาวติดนะครับ ต่อมาเส้นสีดำนะครับ ติดนะครับ ก็แสดงว่าเราตัดสายที่ขาดในทิ้งไปแล้วนะครับ ผมย้ำหางปลาผมจะม้วนแล้วก็พับครึ่งนะครับ แล้วก็สอดไปในหางปลานะครับ ของเดิมไม่มีหางปลามานะครับ ผมจะย้ำหางปลาให้นะครับ งานผมจะแบบนี้นะครับ ถ้าใส่หางปลาได้ผมใส่นะครับ ถ้าใส่ไม่ได้ก็อันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะครับ ถ้าใส่ไม่ได้มันอาจจะติด body หรืออะไรนะครับ หางปลาที่ผมเว้าเส้นสีขาวไว้นะครับ เพราะว่ามันติด body หน่อยนึงนะครับ ผมก็ต้องตัดแต่งนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ก็เก็บสายให้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการเช็คภายในตัวเครื่องกันอีกนะครับ ภายในห้องเกียร์ห้องทุ่นนะครับ เบื้องต้นนะครับ เจออย่างนี้นะครับ เนี่ยที่ผมบอกว่าลูกค้ารื้อมานะครับ อาการที่2นะครับ คือเนี่ยครับลูกค้าใส่ยางรองตูดทุ่นไม่ดีนะครับทำให้นะครับยางปิ้นนะครับทำให้ฝืดหนักกว่าเดิมนะครับ ที่ลูกค้าบอกว่าฝืดหนักกว่าเดิมนะครับ เนี่ยครับคือตัวนี้นะครับทำให้ฝืดนะครับ ดีว่ามอเตอร์ housing ไม่เสียนะครับ ก็คือ body ไม่เสียนะครับ ตูดไม่ละลายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการหาของที่มีเก็บไว้เอามาใส่ให้นะครับ ลูกปืนผมเช็คแล้วก็ลูกค้าอาจจะระบีมาแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่คอนนะครับ ลูกปืนไม่คอน ไม่ดังกึกกักกึกกักนะครับทุ่นมีการเบียดนิดหน่อยนะครับ น่าจะใส่ทุ่นไม่ดีนะครับ ก็เดี๋ยวรื้อชุดเกียร์ชุดห้องเฟืองใหญ่มาดูนะครับ อันนี้เป็นยางรองตุดทุ่นที่ผมจะใส่ให้นะครับก็หาของที่เก็บไว้มาใส่ให้นะครับ ก็อันนี้เฟืองเล็กนะครับ ต่อมานะครับ เฟืองใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราทำการรื้อมาดูนะครับ เบื้องต้นนะครับรื้อมาแล้วนะครับ ลูกค้าอัดจระบีมา แต่ว่าไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวก็เราทำการเช็ดทำความสะอาดให้นะครับ แล้วก็อัดจระบีเราไปให้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าลูกค้าใช้จระบีอะไรนะอันเนี้ย ครับ ก็เช็ดทำความสะอาดให้ได้เท่านี้นะครับ ไม่รู้ใหม่ไปหรือเปล่าหรือไม่ใหม่นะครับ ก็ได้เท่านี้นะครับ อัดจระบีเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่า ไม่หนืดนะครับ ก็ลื่นกำลังดีนะครับ หางหนูผมใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันสายมันใหญ่ไปนะครับ มันฟิตนะครับ เนี่ยลูกค้าเลยมีการตัดแต่งมานะครับ ไม่รู้ว่าของรุ่นอะไรมาใส่นะครับ ก็ฟังเสียงกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เงียบอยู่นะครับ ถือว่าเงียบอยู่ ไม่เพราะว่าเครื่องยังไม่มีอะไรสึกหรอเลยนะครับ และอีกอย่างถ้าเฟืองตรงอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็จะค่อนข้างจะเงียบหน่อยนะครับ มันก็เหมือนจะทนเลยแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันทนหรือเปล่านะครับ เฟืองตรง ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงหัวเกียร์ไม่ร้อนนะครับ เอามือจับได้ไม่ร้อนนะครับ ก็ ไฟไม่แลบนะครับ ก็160 บาทก็ถือว่าไม่ได้แพงนะครับ ก็ตอนประกอบเสร็จนะครับ ก็มีสายไฟนะครับ มีหางหนูแล้วก็ยางรองลูกปืนนะครับ ก็เดี๋ยวคือลูกค้าไปนะครับ เทสเครื่องให้อีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ดังนะครับ ไม่ดังไม่ร้อนนะครับ ตอนปิดตอนเปิดก็ไม่มีร้อนไม่มีดังนะครับ ก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ก็ถ้า รู้ก็จะให้คำปรึกษานะครับ อย่างลูกค้าคนนี้ก็โทรมาทักมานะครับ สุดท้ายก็ไม่สำเร็จก็ส่งมาให้ผมนะครับ ผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่า ผมก็ให้คำปรึกษาได้นะครับ เท่าที่ผมจะรู้นะครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ